เชื่อเขาสักรอบไหม
ได้มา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 
เขาเห็นเขาเห็นสีน้ำเงินอ่ะ
อุ้ย พี่ช้าง พี่ตายยังอ่ะ
ตายนานแล้ว
แล้ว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 ทำไมกูเห็นข้อความพี่ช้างขึ้นวะ
เจ๊เจ๊เป็นคนทำไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตากูเลย
สีขาวชัดเจนครับ
กูเชื่อใครดีวะเนี่ย
กราบสวัสดีครับพวกผม ที เค กันอีกเช่นเคยวันนี้ก็อยู่กับเกม Among Us กันอีกแล้วเย้
เย้
ซึ่งวันนี้เรามาในธีมฮาโลวีนกันนั่นเองเนี่ยหมวกฟักทองกันทุกคนเลย ซึ่งวันนี้ก็จะมีแขกรับเชิญทั้งหมดหกท่านนะครับก็ให้แนะนำตัวกันทีละท่านเลย
สวัสดีครับผม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับผม โคชินะผมเป็นเป็นเป็นคนที่โดนเชิญมานะครับโดนหลอกมาครับผม
สวัสดีครับผมชื่อแซคครับผม
ครับผม ZenFeary ครับโดนหลอกมากินของฟรีครับแต่ไม่มีให้กิน
เอา
เฮ้ยเฮ้ยมุก
ชื่อลิส PALISTAR ครับผมนะเป็นแขกรับเชิญครับผม
Whan ศูนย์เจ็ด X ครับเป็นใครก็ได้ตัวแล้วไม่ต้องเสือก
อุ้ย
อ้าว
เยี่ย
ครับผมชื่อหยง
โอเคมา ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นโหมดที่มีชื่อว่า
อะไรก็ไม่รู้
<laughs> ซึ่งเป็นโหมด The Flash นะครับผมเราจะปรับความเร็วเป็นคูณสามแล้วก็ Vision คือ ศูนย์จุดสองห้า แบบต่ำสุดไปเลยทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ส่วน cooldown ก็ของฆาตกรจะเป็นสิบวิ Distance ก็คือช็อตนั่นเอง
ไฟช็อตนั่นเองนะครับ
ใช่เอ้ยไม่ใช่
What the fuck
แต่ว่า เราจะมาเล่นใน map The Scale นะครับเป็น map เริ่มต้น งั้นเราไปกันเลย เออ
อ้าว
ยี่สิคอมสัตว์ขอหยุดหยุดได้แล้วเหี้ย
โอ้โหได้เป็นคนธรรมดาโคตรเสียใจเลยครับท่านผู้ชม โอเค ตอนนี้ผมอุ้ยโคตรเร็วโคตรเร็วโคตรเร็ว The Flash นะผม The Flash ตอนนี้เรารีบทำภารกิจง่ายๆก่อนนะผม ปัญหาของการเดินเร็วแบบนี้ก็คือเดินติดนั่นเอง เป็นช็อต โอ้
ในห้องไฟอ่ะ
ห้องไฟเมื่อกี้มีใครอยู่กับใครมั่ง
พี่คนเดียวครับ
เราอยู่เราอยู่ med bay อะ
เมื่อกี้เพิ่งเดินผ่านสีอะไรไม่รู้เพราะมันมืดมาก
อ๋อ
แล้วก็แบบเดินไปห้องแอด
ตอนแรกตอนแรกอยู่สีส้มตรงห้องดูแล้วก็วิ่งออกไป
อ๋อน่าจะน่าจะเจอสีน่าจะเจอสีดำมั้งโอเค
เป็นสีแดงแน่เลยเหี้ย
อ้าวหวานโหวตตัวเอง
โหวตตัวเองทำไมไม่ กำลังอัดอยู่พี่อ๋อโหมด The Flash โหมด
อัดอัดเลยเหรออัด อัดตูด
คนละอัด
ตอนนี้นะผมก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีไม่มีศพหรือว่ากูรู้สึกเอง เฮ้ย มีลิสต์อยู่ตรงนี้ ไม่มี อืม ห้องออกซิเจน ข้างบนน่าจะมีคนทำแล้ว เออข้างบนยังไม่มีไม่มี รีบรีบรีบ โอ้โห สีขาวครับผม สีขาวชัดเจน
เต้เต้เต้เป็นคนทำไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตากูเลย
สีขาวชัดเจนครับ
เชื่อใครดีวะเนี่ย
ผมเดินลงมาห้อง โอ ทู แล้วผมก็เจอเลยครับกำลัง
ทุกคนก็รู้ว่าเต้มันตีเนียนเก่งไอ้เหี้ยนี่
แต่ไอ้นี่ก็ตีเนียนเก่งเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
มึงเข้าหน้ากูแล้วมึงก็กดบวชไอ้เหี้ยนี่ร้ายกาจไอ้เหี้ยนี่
คนแรกเลยนะเมื่อกี้ มึงเปิดกูคนแรกเลยนะ
ไม่มีใคร
โอ้โหเป็น
กูยังไม่กูยังทำ quest ไม่เสร็จเลยนะ
สวัสดีครับผมกับผมชลรอชินาโร่นะครับ
สวัสดีครับผมแมวส้มนะครับ ช่องก็ ชื่อแมวส้มนะครับ Cat Orange นะครับ
Cat Orange
โอ้โห คนธรรมดาครับ คนพี่โคชิอยู่ตรงนี้ เอ้ยมีลิสต์โอเคแล้วปลอดภัยปลอดภัย ผมบอกเลยว่าคนที่ดูกล้องเนี่ยเหนื่อยตายแน่นอนเพราะว่าวิ่งเร็วมาก ภารกิจที่นานที่สุดก็น่าจะเป็นภารกิจดาวน์โหลดเนี่ยแหละครับ ดาวน์โหลด Data โอ้ เจอศพ
กำลังซ่อมไฟ
ที่ไหน
ตรงไหน
ที่ไหน
ตรงไหนครับ
พอหัวเรือวิ่งมาข้างล่างอยู่ตรงทางเดินไม่เห็นเหมือนกันแต่มันขึ้นให้ให้ให้กด
ขอยืนยันสถานที่แต่ละคนหนะครับ
ที่ไปซ่อมไฟกับสีแดง
ซ่อมไฟอยู่ครับ
ทำภารกิจห้องซ่อมไฟเหมือนกัน
ส่วนครูปรีชากำลังลงไป ห้องไฟครับ
ใช่อยู่ข้างห้องดูกล้อง
อ๋อข้างห้องอ๋ออ๋อ reactor reactor
ข้อมูลไม่พอเนาะข้ามไปก่อน
ฮะ
เซล
โอ้
สีเหลืองเจอตรงไหนครับ
พี่หวาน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 พี่อยู่ตรงนั้นแล้วพี่ฆ่าต่อหน้าน้อง พี่หวาน
ยืนซ้อนกูยืนซ้อนอยู่ไกลอยู่ กูยืนซ้อนอยู่ไกล กูกำลังจะกด น้องกูตาย
เฮ้ย
พี่หวาน
เป็นไปอ้าวเฮ้ยชิบหายแล้ว ช้าง จะใช่อะล่ะเมื่อกี้พี่ช้างอยู่กับผมเนาะแล้วก็ตัวก็เพิ่งเดินเข้าไปก็น่าจะไม่ใช่ อยู่ไหนลิส
อยู่ห้อง security
โหดแม่งเลย
แต่แต่ไม่ได้ส่องกล้อง
ไปทำอะไรในห้อง
แล้วแล้วอันที่อยากที่อยากรู้คือ คือท่อตรงนู้นอ่ะมันเชื่อมต่อกันด้วยนะห้องไฟกับห้องท่อเอ้ยกับห้องกล้องอ่ะ
ไม่ก็ก่อนก็ก่อนที่จะไฟดับอ่ะน้องน้องอยู่ตรงห้องนั้นอยู่แล้ว น้องอยู่ตรงไอ้ห้อง security อยู่แล้วแต่น้องไม่ได้ส่องกล้องน้อง
security ไว้
เชื่อมสายไฟอยู่
อ๋อ
ทำอะไรในท่อ
<laughs>
อะไรในท่ออะ
ทำอะไรในท่อ
อะไร
เข้ามาป้าเข้ามาป้าเสีย
อะไรวะ
ทำอะไรในท่อ
<laughs>
ไม่อะไรเนี่ย ตามตามโหวตกันได้เว้ยไม่โหวตกัน
ครับ
ตอนแรกอะอยู่อยู่กับหยงสองคนด้วยแบบตัวซ้อนกันเลยแบบเอ้ยน้องกูดูกล้องหยงไม่เป็นใช่ไหมแบบส่องกล้องปุ๊บแล้วกดออจีลิสมาชุบแบบ
โอเคเดี๋ยวเพิ่ม quest เดี๋ยวผมน่าจะตันจบน่าจะไปเพิ่ม quest นะผมเพราะว่า quest น่าจะจบเร็วไป เนื่องจากว่าเป็นอ่าโหมดเร็วเดินเร็วเนี่ยมันก็เลยไปทำ quest จากระยะไกลได้ง่าย ระหว่างนี้ฆาตกรอาจจะฆ่าคนก็ได้ฉะนั้นรีบทำภารกิจแล้วรีบลองหาศพดูก่อนหน่อยดีกว่า
อยู่ห้อง security ครับผมศพสีแดง
Security ดูห้องแอดมินอะ ตอนนั้นอะเห็นคนอยู่ห้องนั้นสองคน การที่อยู่สองคนเนี่ยแล้วมันกด report เนี่ย มันแปลกๆนะพี่โคชิมีใครยืนยันได้ไหมว่าพี่อยู่ตรงนั้น แล้วแบบพี่ไปกับใครไหมพี่ไปคนเดียวหรือว่าไปกับคนอื่นด้วย
ไปคนเดียวเนาะเออผมกำลังมาทำภารกิจอยู่แล้วคราวเนี้ยจะแวะมาห้อง security หน่อยแล้วคราวเนี้ยพอแวะมาปุ๊บเจอศพนอนแอ้งแม้งตายแล้วอ่ะไม่เห็นใครเลยนะหมายถึงว่าเข้าไปปุ๊บก็คือผมอะไปตรงจอเลยปุ๊บ
อ้ายพูดขี้โม้
เฮ้ยเดี๋ยวนะ กำลังคิดอยู่ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะลงท่อไหมยังหลักฐานผมยังไม่มัดตัวมัดกลุ่มมาได้พอฉะนั้นอย่าเพิ่งโหวตกันละกัน
สำหรับผมผมเชื่อใจสีน้ำเงินแล้วตอนเนี้ย
เฮ้ย
เพราะผมเห็นทำ quest อยู่ ผมเห็นทำ quest
เราให้โหวตแบ็คโกวะ
พี่โคชิมันอยู่ห้อง Security แล้วมันมีการกด report ทั้งทั้งที่ห้องนั้นมีสองคนแล้วพี่โคชิบอกอยู่คนเดียว แล้วมันน่าสงสัยมากเลยครับตอนเนี้ยแต่ว่าผมจะต้องเก็บหลักฐานหลักแหกหลักแขน หลักฐานให้มากกว่านี้ก่อนลองไปแอป กูตกใจ
หน้ากูเลยฝังเลย
ต้องถามว่าตรงไหน
เต็มหน้ากูเลยเฮีย
สีเขียวเชื่อผม
สีเขียว
เต็มหน้ากูเลยก็แล้วแต่ครับอ่าก็แล้วแต่ครับอ่ากูตัวเองก็ได้อ่ะ
ไอหยงเอาไงหยง
เอาอะ
ไม่หมดตัวเอง
เฮีย
กูไม่เชื่อใจตัวเอง
คนร้อนรนเฮีย
เอ้า
เฮ้ยนี่มันคนที่บอกว่ากูขี้โม้นี่หว่า
เฮ้ยเอานะเว้ยกูไม่
อะไรจะได้เป็นฆาตกรอยากได้เป็นอยากเป็น impostor มาเลยครับทุกคน โอเคห้องนี้พอดี โอเค อุ๊ยสวัสดีครับพี่โคชิไปละ เออ
กล้องครับ
เชื่อเขาสักรอบไหม
ได้มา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 
เขาเห็นเขาเห็นสีน้ำเงินอ่ะ
เอาเอาเฮ้ยกู
น้ำตาลน้ำตาล
อ๋อน้ำตาล
ตอนแรกอ่ะเขาเดินสวนกับช้างแล้วเขาก็ไปห้องกล้องเพราะว่าตอนแรกอ่ะเขามาห้องไฟแล้วเขาเขาเห็นคนกระโดดท่อ
อ๋อ
แต่ว่าแบบเห็นเห็นเป็นฝาเปิดอ่ะแล้วเขาก็เลยรีบดูไปดูห้องกล้องแล้วพอมาปุ๊บห้องกล้องมีเขียวกับกับ
น้ำตาล
น้ำตาลแล้วพอเข้าไปปุ๊บอ้าวเหลือแต่น้ำตาลแล้วน้ำตาลก็กด
ไอ้เหี้ย
ผมเดินมาผมก็เห็นสีเหลืองอยู่ในห้องนั้นด้วย
เราเดินสวนช้างมาเลย
ใช่เพราะอยู่ห้องกล้องตลอดเวลาเลย
ก็พี่เดินสวนพี่ช้างแล้วเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ
ไม่เดินสวนช้างไงแกบอกว่าแกเห็นเราอยู่ในห้อง
เราเราว่าเราจับคนโกหกได้แล้ว
แก้ผ้าตา เจ้าระหมดเปลือกแล้วตอนนั้นแก้ผ้าลอกจากยานแก้ผ้าไปเลยหมุนติ้วแบบแก้ผ้า
อะไรเอ้ย
แก้ผ้า
เดี๋ยวนะผมคือใจร้าวใช่ไหม
ไอโอไตยับ
ใจใจร้าวใจร้าววีโส
ขอเป็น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 เฮ้ยโอ้โหตามจะขอเป็นก็ได้เป็นโว้ยโคตรภูมิใจเลย ผมบอกเลยตอนเนี้ยผมจะฆ่าใครสักคนก็ได้เนี่ย ผมจะเรียกทุกคนไปห้อง โอ ทู เพื่อให้เขาไม่เห็นศพ
โอ้โห ในห้องไฟเลยวิ่งสวนกับสีฟ้าแค่นั้นแหละ
ผมก็เข้ามาห้องแอดมินจะมา รูดบัตรพอดีเลยและทีนี้ก็มีกฎอะไรไม่รู้
น้องเพิ่งลงมาจากห้อง navigation แล้วก็เพิ่งลงมามาห้อง shield เพราะว่าภารกิจตอนนั้นพอดี ไอ้ทีเนี้ยออกซิเจนมันขึ้นอ่ะกำลังจะไปซ่อมกำลังจะไปแก้พอดีไง
ตอนนั้นอยู่ห้อง reactor เพราะว่ากำลังกดเลขอยู่ อ๋อเงียบเลย
อ้าวเรียกกูพูดตั้งนานไม่มีใครได้ยิน
อ้าวลืมเปิดไมค์
เขาบอกว่าเมื่อกี้ตัวอยู่ห้อง reactor เพราะเขาอยู่ห้องกล้องไง
อ๋อใช่ใช่เขาอยู่เขาอยู่ตลอดเลยเมื่อกี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยแบบเชี่ยแบบหลบแบบหลบฆาตกรเผื่อหลบฆาตกรมา
ผมเป็นจริง
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะมิสเตอร์ปีชาทำไมโหวต ชิบหายแล้วคือเมื่อกี้ผมไม่ได้ตั้งใจจะกดเลยเว้ย
นาฬิกาผมยืมเพื่อนยังไม่คืนเลย
ทำไมพี่ช้างเจอศพสองรอบวะน่ะ
วิ่งมาเจอพอดีเลยไง
สองรอบเลย
report แน่ๆเลยเนี่ย
มันมีคนพังเครื่องเว้ยพี่ก็เลยวิ่งมาซ่อมแล้วเจอศพพอดี
น้องยืนยันพี่พี่หวานได้เลยว่าพี่หวานไม่ได้เป็นเพราะว่าเมื่อกี้น้องอยู่ห้อง electric กับพี่หวานอยู่
เราว่านะสีแดงเป็น self report เอง
พี่จะมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
อุ้ยเหี้ยเกือบบินแล้ว
ผมหาคนไม่เจอ เมื่อกี้ตรงมาเจอเจอกับเขาเลยอะเมื่อกี้เขาเดินเข้ามาปุ๊บเจอศพเลยเมื่อกี้เขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเจอสีเจอสี
ฟ้า
สีฟ้าตายแล้วก็ก็กำลังจะกดเลยแต่ตกก็มาพอดี
จริงอะไรเนียนนี่ต้องเป็นเตะหรือเปล่าเริ่มสงสัยว่าเตะจริง
ทำไมต้องเป็นกูตลอดเลยวะเวลาคนเล่นเก่งทั้งที่ทั้งในเนี่ยพี่ไม่รู้จักทุกคนผมมั่นใจอย่างหนึ่งแล้วก็คือ ไม่ใช่ไม่ใช่เหลืองแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ศพเพิ่งล้มเลยอะ
คือเขาเขาเข้ามาแล้วเห็นศพไงแต่เขาไม่รู้ฆาตกรมันเดินไปหลบตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยแหละ คือมีแต่คนสงสัยผมไว้ตอนเนี้ย อุ้ย เชี่ยตายตรงนี้เลยอะ
ไม่รู้ว่าพี่โคชิหรือว่าเซฟคือสงสัย
เมื่อกี้คือ
ดูกล้อง
เมื่อกี้ที่สงสัยคือไอ้หยง
หยงพ่อกูไม่ดูกล้องกูรอดูคนฆ่าไอ้สัตว์
ก็เนี่ยมึงไม่ดูกล้องเนี่ยที่กูสงสัยเนี่ยแหละ
กูยืนดูใครกระโชกพอกูกำลังจะกดดูกล้องไม่กระโชกแล้วหน้ากูเลยไอ้สัตว์
แต่หยงก็เป็นมาหลายรอบแล้วนะก็ไม่ได้จะเป็นได้อีกแล้วนะ
พี่พี่อย่าเอาเอาพี่พี่อันนี้อันนี้ผมไม่ชอบเลยพี่อย่าเอาทฤษฎีทฤษฎีอย่างนั้นมาพูดได้ไหม
เสร็จแล้ว เห็นได้อีพอตเตอร์ยาแล้ว
นี่นั่นไง
คือ คือผมผมไม่ชอบผมไม่ชอบมากเลยการอ้างว่าตาหลายตาที่แล้วเนี่ยเป็นมาแล้วแล้วคิดว่าจะเป็นอีกแล้วอันนี้คือมันมันแล้วแต่การสุ่มไหม
ว่า
เมื่อกี้หัวผมหัวผมเกือบไหม้แม่งคือผมไม่อยากหัวไหม้กลางกลางคลิป โอ้
มันอยู่ตรงกลางแต่ผมไม่เห็นศพนะผมเห็นปุ่ม report มันขึ้นก็กดเลย
เราอยู่
แต่ว่า
ขวาล่างสุด
เพราะผมไม่เห็นใครเลย
ก่อนที่เราจะขึ้นมา
อ๋อ
แป๊บหนึ่งแล้วเราก็ลงแล้วตอนนี้สีเหลืองก็มาประจวบเหมาะพอดีกับเรา
อ่าเตี้ยเขาบอกว่าอยู่หน้ายานอ่าสีเหลืองบอกอยู่หน้ายาน
เป็นไงจะ skip ไปก่อนหรือว่า
skip ก่อน skip ก่อน
skip ก็ได้ครับ
ใช่
มีช้างตายคนแรกเลยสงสารวะ
ปิดไมค์
เรื่องปิดใหม่แล้วครับท่านผู้ชม โอเคมาพร้อมแล้ว ชึบชึบชึบ ห้าสี่สองศูนย์โอเคเสร็จละไป อุ้ย บั๊กเหรอวะ ไม่ใครดูกล้องเลยดูเองก็ได้
เอาเฮียพี่วัดกู
เดี๋ยวสีสีกูบั๊กอะสีกูบั๊กพี่ช้าง พี่ตายยังอะ
ตายแล้ว
แล้ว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 ทำไมกูเห็นข้อความพี่ช้างขึ้นวะ
แรก
พี่พี่ช้างเขียนภาษาภาษาคาราโอเกะอยู่ป่ะ
ใช่
นั่นน่ะ
ใช่
อ่านแชทนะเว้ย
ก็รู้ว่าใคร
ไม่จริง
ไม่ใช่ไม่รู้ตัวรู้ดิว่าใคร
โอเคกูโหวตแล้วกัน
เฮ้ยเตะเตะสื่อวิญญาณไอ้เหี้ยเตะเตะสื่อวิญญาณ
ว่าทำไมกูเห็นร่างร่างสีเหลืองกับสีแดงยังไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผีอะเป็นคนอะ
เตะเตะน้องโหวตใคร
กูโหวตพี่โกชิ
โอเคโอเคมึงพูดคำนี้ไว้กูกูไม่รอช้ากูโหวตเลย
พี่โกชิสีอะไร
อ๋อเดี๋ยวอ๋ออ๋อ ไอ้เหี้ยแต่ร้ายกูอยู่ไอ้
ไอ้ที่อ่านชื่ออ่านชื่อ
พี่โกชิครับ
ขอพูด
พี่โกชิครับ
พูดตาม
มึงหักคอกูหน้าห้องแอดมินครับมึงหักคอกูต่อหน้าแบบ
โหลดไฟล์อยู่
คือคือแมวส้มอยู่ข้างหลังเนี่ยแมวแมวส้มอยู่ข้างหลังเต่ากูเนี่ยแล้วหยงกำลังจะเดินมามึงหักคอกันหนู
นักสืบถูกควายแดกหญ้าในวันนี้ ขอนำเสนอ เตะสื่อวิญญาณสปอนเซอร์โดยอาร์ค ลิดน้อง พี่ขอโทษเว้ยที่พี่ที่พี่นั้นปีนภูเขาตีลังกาลงน้ำดำน้ำไปดูปะการังถ่ายรูปตกปลา
สำหรับวันนี้นะครับผมพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับและถ้าใครอยากติดตามคนเหล่านี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้เตะสื่อวิญญาณก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน
อย่าลืมไปร้อนในแล้วนะ
ร้อนใน